กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้ว มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแกชื่อว่าป้าจิ๋ว ป้าจิ๋วคนนี้แกเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง มีหนำซ้ำสติสตังแกยังดูปั้มปั้มเป๋อเป๋อหรือที่เราเรียกกันว่าคนไม่เต็มบาทนั่นเองครับ ป้าจิ๋วแกเป็นคนหน้าตาพอใช้ได้ไม่ถือว่าสวยแล้วก็ไม่ได้ถือว่าขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรติดอยู่เพียงแค่ว่าป้าจิ๋วแกดูเป็นคนไม่เต็มบาทเท่านั้นเอง จนเมื่อป้าจิ๋วอายุประมาณยี่สิบปีกว่าๆเห็นจะได้ แกก็เกิดถูกผู้ชายคนหนึ่งขืนใจและหลังจากที่ป้าจิ๋วถูกขืนใจแล้วแกก็ได้นำเรื่องนี้มาป่าประกาศให้ชาวบ้านฟัง ช่วยด้วยช่วยด้วยมันสี่ชั้นมันสี่ชั้นไอคนนี้มันสี่ชั้น ใครใครอ่ะพี่จิ๋วใครสี่พี่อ่ะไม่รู้มันมืดฉันจำไม่ได้มันสี่ชั้นช่วยด้วยผู้ชายมาสี่ชั้น คำว่าสี่เป็นภาษาอีสานนะครับท่านผู้ฟังซึ่งมีความหมายอย่างที่ท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าใจนั่นแหละครับ หลังจากที่ป้าจิ๋วแกได้ป่าประกาศออกไป แทนที่จะมีคนเชื่อแก ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่ป้าจิ๋วพูดเลยแม้แต่คนเดียวเพราะทุกคนคิดว่าป้าจิ๋วแกเป็นบ้าแกคงจะเพ้อพูดไปเองโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเรื่องราวของป้าจิ๋วก็ค่อยๆเลือนลางจางหายไป แม้แต่ลุงหวัดพ่อแท้ๆของป้าจิ๋วเองก็ไม่เชื่อที่ป้าจิ๋วพูดด้วย แต่หลังจากนั้นผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่เดือนก็ปรากฏว่าท้องของป้าจิ๋วก็เริ่มโตขึ้น ป้าจิ๋วแกท้องจริงๆแต่ด้วยความที่ว่าป้าจิ๋วแกเป็นคนปั้มๆเป๋อๆแล้วเรื่องมันก็นานมาแล้วไม่รู้ว่าจะจับมือใครดมชาวบ้านทุกคนก็เลยปล่อยเรื่องให้เลยตามเลยไม่ได้มีใครช่วยเหลือป้าจิ๋วแม้แต่ลุงหวัดพ่อของป้าจิ๋วก็ไม่ได้ช่วยป้าจิ๋วด้วยปล่อยให้ป้าจิ๋วแกท้องถึงเก้าเดือนจนถึงวันได้ครบกำหนดคลอดก็ปรากฏว่าป้าจิ๋วแกคลอดออกมาเป็นเด็กผู้หญิงอ้วนท้วนจ้ำม่ำน่ารักดีแกตั้งชื่อลูกสาวของแกว่าจัน น้องจันเป็นเด็กน่ารักอัธยาศัยดีพูดจารู้เรื่อง สติสัมปชัญญะครบถ้วนทุกอย่างไม่เหมือนแม่ของเธอเลยสักนิดและดูเหมือนว่าน้องจันจะเป็นเด็กที่ขยันแล้วก็พูดเก่ง แต่ด้วยความที่น้องจัน ได้อยู่กับแม่แม่ก็สติไม่ค่อยจะดีการกินการอยู่การใช้ชีวิตของน้องจันจึงค่อนข้างจะเหมือนกับแม่ของเธอ จันจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สกปรกมอซอผมเผ้าก็รุงรังจนตาแท้ๆต้องจับมาก้อนผม บางทีก็ตัดเป็นทรงหน้าม้าผมสั้นเต๋อเสมอหูเลยทีเดียว ชาวบ้านบางคนที่มีลูกสาวรุ่นราวคราวเดียวกับจันก็เอาเสื้อผ้าเก่าที่ไม่ได้ใส่แล้วมาให้จัน ใส่ดูก็ดูเคอะเคอะเขินเขินเพราะว่าไซส์ของเด็กแต่ละคนนั้นมันไม่เท่ากัน จึงทำให้หนูจันเป็นเด็กที่ดูเก้ๆกังๆดูไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ดูสกปรกค่อนข้างจะผิดแผกแตกต่างจากเด็กคนอื่น บรรดาชาวบ้านคนอื่นๆเมื่อเห็นว่าหนูจันเป็นเด็กที่สกปรกแต่งตัวด้วยเสื้อผ้ามอซอ ผมเผ้าก็ไม่หวี บางคนถึงกับไม่ให้ลูกเต้าของตัวเองมาเที่ยวเล่นกับน้องจันด้วย จนเมื่อเวลาผ่านไปจันก็เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก แต่ด้วยความที่บ้านยากจนแม่ไม่มีปัญญาส่งให้จันเรียนต่อ จันจึงต้องหยุดการศึกษาไว้แค่เพียงเท่านี้ บรรดาเพื่อนฝูงที่ได้ร่ำเรียนมาด้วยกัน ทุกคนก็ต่างแยกย้ายเข้าไปเรียนที่ตัวจังหวัดบ้างเข้าไปเรียนที่เมืองอื่นบ้างเพราะว่าในอำเภอที่ทุกคนอยู่นั้นไม่มีโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา จันเป็นเด็กที่พูดเก่งกระเติกกระตากไม่อายใครและยังมีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วยจันเริ่มแต่งตัวเหมือนแม่เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่จึงต้องเอาเสื้อผ้าของแม่มาใส่แทน ลักษณะของจันจึงได้ดูเหมือนกับแม่ของเธอ และด้วยความที่จันเป็นคนร่าเริงทะลึ่งตึงตังพูดจาไม่อายผีอายสางทุกคนจึงร่วมใจกันเรียกจันว่าอีหวึงครับท่านผู้ฟัง และต่อไปนี้ผมขออนุญาตทุกท่านเรียกจันว่าอีหวึงนะครับและหลังจากที่หวึงไม่ได้เรียนหนังสือแล้วตาของเธอก็ได้ให้หวึงมาหัดทำไร่ทำนาบนที่ดินของครอบครัวที่มีอยู่น้อยนิด อืมไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็มาช่วยตาทำงานนะหวึงนะ ไอ้ตาทำไมตาไม่เรียกหนูว่าจันน่ะทำไมเรียกหนูว่าหวึงเหมือนคนอื่นเขาเลยอ่ะ ก็ตาว่าชื่อหวึงอ่ะมันเหมาะกับเองดีนะอีหวึงอ่ะอีหวึงสู้ๆนะ นี่ตาเรียกหนูแบบเนี้ยไม่ให้เกียรติการศึกษาหนูเลยหนูจบต้องป หกนะจ๊ะตา เออจริงด้วยเว้ยถ้าอย่างนั้นตาขอเรียกว่าคุณหนูหวึงได้หรือเปล่าเล่า <laughs> หนีประชดประชันจริงๆนะคะคุณตาเรียกหนูว่าหวึงก็ได้หนูไม่โกรธตาหรอกตาเลี้ยงดูหนูมาใครจะโกรธตาสุดที่รักได้ลงคอล่ะคะ เออตาหนูไม่ได้เรียนหนังสือแล้วอ่ะตาว่าหนูต้องทำอะไรดีล่ะคะ อืมก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกลูกทำนาทำไร่ บนที่ดินที่มีอยู่น้อยนิดของเรานี่แหละลูก ศึกษาไปค่อยๆคิดค่อยๆอ่าน เรามีดินอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวอดนะลูกนะ แล้วตาจะให้หนูทำอะไรอ่ะ ก็ปลูกถั่วปลูกแตง เสร็จแล้วนาข้าวก็ปลูกข้าว ไม่ยากนี่ลูก โหตา หนูอายุสิบสองปี หนูว่าหนูเป็นเด็กอยู่นะจ๊ะตา โอ้ยถ้ารู้ตัวว่าตัวเองเป็นเด็กอ่ะก็ไม่ถือว่าเด็กแล้วอ่ะ วึง วึงหุงข้าวเป็นตอนอายุเท่าไหร่ลูก ก็แปดขวบจ้ะตา เห็นไหมเล่า วึงอ่ะทำได้ก่อนเด็กคนอื่นนะ ตอนตาอายุสิบห้าสิบหกนะ ตาถึงจะหุงข้าวถึงจะทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนได้อ่ะเนี่ยวึงอายุแค่แปดขวบวึงทำได้ทุกอย่างเลย แล้ววึงซักเสื้อผ้าเองตอนไหนอ่ะ ก็จำไม่ได้จ้ะตา รู้แค่ว่าจำความได้อ่ะวึงก็ได้ทำหมดแล้วอ่ะ แม่ทำให้ไม่ได้วึงก็ต้องทำเองเนี่ยตาดูสิแม่เล่นดอกไม้อยู่ที่สวนน่ะมีความสุขจะตายไม่ต้องสนใจใครด้วยตา วึงอยากเป็นเหมือนแม่นะถึงคนจะว่าแม่ยังไงก็ตามแต่ว่าชีวิตของแม่แม่มีความสุขมากแม่มีเราสองคนแม่ไม่เห็นต้องทุกข์ร้อนเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะตา อืม แม่วึงเอ้ยหลานรักคิดอย่างนั้นไม่ได้นะหลาน คิดอย่างนั้นน่ะผิดมากๆเลย วึง วึงมีตาวึงมีแม่ แม่ก็ไม่สมประกอบไม่สู้ดีสักเท่าไหร่วึงรู้อยู่ใช่หรือเปล่าเล่า รู้จะตาเนี่ยเพื่อนๆคนอื่นๆคนในหมู่บ้านคนในตลาดอ่ะชอบว่าแม่หวึงเป็นคนบ้า เอาเขาว่าแม่หวึงแล้ววึงโกรธหรือเปล่าเล่า แรกๆก็โกรธจ้ะแต่หลังๆมาหวึงไม่โกรธแล้วล่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้อีกอย่างหนึ่งเขาพูดเขาก็สนุกปากเขา เขาพูดเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้คิดต่อกับเราอีกเลยถ้าเกิดว่าเราสนใจไปเก็บเอาคำพูดของเขามาคิดต่ออ่ะเราก็เป็นทุกข์นะจ๊ะตาเราอ่ะเป็นต้นเหตุของทุกข์ตัวเราเองด้วยไอ้พวกนั้นด่าเราเสร็จแล้วมันก็ไปไม่ได้แยแสเราใช่ไหมจ๊ะตา โอ้ยดีเหลือเกินลูกแม่ถูกใจตาเหลือเกินอายุแค่สิบสองปีรู้จักปล่อยวางแบบเนี้ยอืมดีมากเลยลูกเอาละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตาจะพาวึงไปปลูกถั่วปลูกแตงนะลูกนะ จ้าตาเออตาจ้า วึงมีเรื่องอยากจะถามตา อะไรเหรอลูก ตา พ่อวึงอ่ะเป็นใครเหรอ โอ้ลูก แม่วึง ทำไมวึงถึงพูดเรื่องเนี้ย ก็วึงอยากรู้จ้ะตา ทำไมพ่อถึงได้แม่วึง แล้วพ่ออ่ะทำไมถึงไม่สนใจวึงกับแม่เลย โอ้ยเรื่องนี้ตาว่า เดี๋ยวโตขึ้นอีกหน่อยวึงก็คงจะเข้าใจเองนะลูกนะ ตอนเนี้ยตั้งอกตั้งใจทำมาหากินก่อนนะลูกเดี๋ยวโตขึ้นวึงก็เข้าใจ เดี๋ยวตาจะพูดให้ฟังเอง เออตาคะ มีคนเขาบอกว่าพ่อวึงอ่ะ ก็คือลุงมานพลูกชายของกำนันใช่หรือเปล่าจ๊ะตา โอ้ย ไม่รู้สิลูก แม่ตาลำบากใจที่จะตอบจริงๆนะลูกนะ ใช่จ้ะตา มีคนเขาบอกวึงว่า หน้าตาของลุงมานพหน้าตาเหมือนวึงเลย วึงก็ดูที่กระจก วึงก็รู้สึกว่าวึงคล้ายๆลุงมานพนะจ๊ะตา หรือว่าลุงมานพจะเป็นพ่อของวึง แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นพ่อของวึงเขาเป็นพ่อวึงเวลาไหนเป็นตอนไหนละจ๊ะตา โอ้ยหลานรักเอ้ย เอาเถอะลูกนะอย่าให้ตาพูดเลยเรื่องเก่าๆมันผ่านไปแล้วนะลูกนะ วึงวึงตั้งใจทำมาหากินนะลูกนะตาตอบไม่ได้จริงๆลูก จ้ะตาถ้าอย่างนั้นวึงจะไม่ถามตาอีกแล้ว อะไรมันก็ช่างมันเถอะนะจ๊ะตา ถ้าเกิดว่าเขาจะสนใจเราเขาก็คงจะมาดูแลเราตั้งนานแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพ่อของวึงจริงๆ เขาก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับวึงเลย เขาไม่เคยดูแลวึงมีแต่ตาแก่ๆกับแม่ที่คนเขามองว่าบ้องบ้องอ่ะดูแลวึงอ่ะ ตาไม่ต้องห่วงนะจ๊ะต่อไปเนี้ยวึงจะไม่ถามอีกแล้ว จ้ะลูก ปะ กินข้าวกินปลาแล้วก็เข้านอนนะลูกนะ จ้าตา และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าหวึงไม่เคยถามอีกเลยว่าพ่อของเขาคือใคร ส่วนป้าจิ๋วก็คงอยู่บ้านทำตัวบ้าๆบอๆเหมือนเดิม แกไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิดเดียว จนหวึงโตขึ้นอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีได้ครับท่านผู้ฟัง บรรดาลูกๆของเพื่อนบ้านรวมไปถึงเพื่อนๆของหวึงก็เริ่มเรียนจบชั้นม หก แล้วแต่ละคนก็ได้เรียนต่อในที่ดีๆเอนทรานติดมหาวิทยาลัยดังๆก็มากมายหลายคนเลยทีเดียวชาวบ้านเหล่านั้นไม่รู้เป็นไงครับท่านผู้ฟังเอาเรื่องแบบเนี้ยมาเล่าให้กับตวัดตาของหวึงฟัง เหมือนอยากจะให้ตวัดมีความอิจฉาหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ แต่ตวัดกับหวึง เขาก็เจียมตัว ไม่ได้มีความอิจฉาริษยาใครเลยไม่ว่าใครจะได้ดีไงก็ตาม แทนที่จะอิจฉาก็ไม่อิจฉากลับดีใจด้วยซะด้วยซ้ำไปยินดีกับทุกคนที่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ เนี่ยไอ้หวัดรู้หรือเปล่าหลานข้าเนี่ยเอ็นทรานติดมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพเลยโอ้ยเก่งจริงๆลูกเอ๋ยเป็นหน้าเป็นตากับหมู่บ้านจริงๆไม่เสียแรงเลยส่งเสียให้เรียนตั้งกงตั้งไกลนะลูกนะเนี่ยลูกชายของไอ้จอนดูสินั่นไปสอบติดทหารด้วย ลูกของไอ้กล้วยก็สอบติดตำรวจโอ้ยรุ่นของอีหวึงเนี่ยมีแต่คนได้ดิบได้ดีทุกคนเลยมีอีหวึงคนเดียวแล้วเว้ยวัดหลานมึงคนเดียวแล้วแหละที่บ้าบ้าบอบอสมัยเรียนก็เรียนดีอะนะโอ้แต่ว่าจนน่ะก็เพราะจนใช่ไหมละวัดถึงไม่ได้เรียนต่ออะ <laughs> ใช่ ใช่แล้วล่ะอีจวบ บ้านข้ามันยากจนเว้ย ข้าก็เลยไม่มีปัญญาส่งหลานเรียน เรียนจบได้แค่ป หกอ่านออกเขียนได้ก็พอใจแล้ว เนี่ยไม่ได้เรียนมันก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไร อีหวึงก็รู้จักทำมาหากิน อายุสิบแปดปีมันก็เป็นแม่ค้าขายผักแล้ว ตอนเนี้ยมันก็ไปเซ้งที่ขายแผงผักอยู่ที่ตลาดนู่นแน่ ค่อยๆทำไป หลานฉันนะการศึกษามันน้อยเว้ยจวบ ทำยังไงได้ล่ะคนมันจนอย่างที่เองว่านั่นแหละ ใช่ใช่ไงเว้ยหวัดเพื่อนรัก ก็บ้านมึงมันจนนะไม่เหมือนบ้านกูไม่เหมือนบ้านไอ้กล้วยบ้านไอ้จอนน่ะมึงเห็นหรือเปล่าว่าลูกหลานพวกกูอ่ะได้ดิบได้ดีกันทุกคนเลยฮ่าเรียนขนาดนี้เป็นหน้าเป็นตาแล้วเกินแล้วเนี่ย มึงลองคิดดูนะ ได้เรียนต่อแบบเนี้ยโด่งดังขนาดเนี้ยถ้าเรียนจบมาแล้วเนี่ยกลับมาอยู่บ้านเดี๋ยวบางคนก็เป็นสารวัตรเดี๋ยวบางคนก็เป็นหมอบางคนก็ได้เป็นนายพลฮะส่วนหลานสาวข้าเนี่ยอาจจะได้เป็นครูใหญ่อยู่ที่ตัวจังหวัดก็ได้ใครจะไปรู้แล้ว โอ้พวกเอ็งหวังขนาดนั้นก็ดีแล้วขอให้สมหวังนะจวบนะ ขอให้ชีวิตของพวกเอ็งทุกคนเจริญเจริญขอให้อีหนูอีหนูลูกหลานที่ได้ไปเรียนต่อที่กรุงเทพกรุงไทยอ่ะเรียนจบทุกคนเรียนจบมาแล้วก็มาพัฒนาบ้านเมืองของเรานะจวบนะ มึงไม่ต้องมาพูดดีหรอกเว้ยไอ้วัด จริงๆแล้วมึงกับหลานมึงก็อิจฉาลูกหลานพวกกูนั่นแหละเฮ้ไม่ต้องมาพูดดีกูไปละเนี่ยกูแค่มาพูดให้มึงอิจฉาเฮ้ยข้าไม่ได้อิจฉาเองเลยนะจวบโอ้ยพูดให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อหรอกแอปแป้ปฏิกียูริตัสอะไอ้วัด มึงอะอิจฉาพวกกูแต่เก็บความอิจฉาไว้ในใจใช่ไหมเล่าก็เลยแกล้งชมก็เลยแกล้งสรรเสริญเยินยออวยพรลูกหลานพวกกูว่า เอาละ ถ้ามีเรื่องพูดแค่นี้จวบมึงกลับบ้านมึงไปได้ละนะกลับไปเถอะเดี๋ยวปากมึงจะเป็นสีแดงซะก่อนโอ้ย พูดจาด้วยแค่นี้ถึงขั้นจะลงไม้ลงมือเอากูไปก็ได้เว้ยวัด หลังจากนั้นป้าจวบแกก็พูดจนหนำใจ แล้วแกก็ปั่นจักรยานคู่ใจของแกกลับบ้าน ปล่อยให้ตวัดยืนงงอยู่กับอีวึงหลานรักของแก ตาจ๊ะไอ้พวกเนี้ย มันเป็นอะไรของมันเนี่ย ก็ไม่รู้สิลูกบ้าไปแล้วละมั้งเนี่ยอยู่ดีๆก็เอาเรื่องลูกเรื่องหลานมาพูดโชว์อ่านี่แค่ได้ไปเรียนต่อนะ จบมาเป็นเจ้าคนนายคนก็ดีไป เรียนไม่จบก็เปลืองเงินบางคนเรียนไม่จบก็ไม่กลับมาดูพ่อแม่ก็เยอะแยะมากมายตัวอย่างให้เห็นได้เยอะเหลือเกินลูก เนี่ยอย่างวึงเนี่ยตาว่าดีที่สุดแล้วลูกเอ้ย ทำไมเหรอจ๊ะตา เอ้าก็วึงกระโดกกระเดกตอนเป็นสาวเป็นแซ่ตอนนี้อายุสิบเจ็ดสิบแปดแล้วนะ ว้ายตาสิบเจ็ดสิบแปดวึงก็ยังเป็นสาวอยู่ตายังไม่ได้แก่เลย เอ้าคนเป็นสาวทำไมถึงตัดผมสั้นเสมอหูแล้วก็ตัดหน้าม้านุ่งผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้าเหมือนเดิมเลยล่ะลูก เอาตาก็ใส่แบบนี้มันใส่สบายดีมันเป็นเสื้อของแม่วึงเนี่ยแม่จิ๋วแกใส่แล้วมันเหลือพอมันเก่าแล้วเนี่ย วึงก็เลยเอามาใส่นะจ๊ะตา โอ้ดีแล้วลูกรู้จักประหยัดอดออมมัธยัสถ์แบบเนี้ยจะได้มีเงินเก็บเงินกำนะลูกนะ จ้าตา อ้าวแล้วเป็นไงล่ะที่ว่าไปเซ้งแผงผักของยายจวนเขาว่า ก็ดีตายายจวนน่ะเขาไม่เอากับหนูเยอะแยะเลยเอาถูกๆจ้า แล้วเขาเอาเท่าไหร่ล่ะลูก เขาเอาแค่สามพันเองถูกมากๆนะจ๊ะตา โอ้สามพันเลยเหรอ ตาว่ามันแพงนะลูกนะ ไม่แพงหรอกจ้ะตาเนี่ยหนูว่าแบ่งเงินไปยังมีเงินเหลืออีกตั้งเยอะจ้า ฮะอะไรนะ ยังมีเงินเหลือเยอะอยู่จ้ะตา อ๋อ ทำไมวึ่งหลานตาถึงมีเงินเยอะอะ ก็วึ่งขายผักวึ่งก็เก็บก็กำกับคงกับข้าวก็เป็นพวกปลาพวกผักที่หนองที่นาของเราวึ่งก็เก็บมากินนะจ๊ะตาข้าวเราก็ปลูกเองเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะจ๊ะตาเงินที่ได้จากการค้าขายก็เลยเป็นเงินเก็บทั้งหมดจ้ะตา โอ้ยสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้ยสาธุเจ้าพ่อเจ้าแม่สาธุพระทุกๆพระองค์หลานผมดีเหลือเกินไม่ต้องเรียนสูงก็ได้ขอให้เป็นเด็กดีแบบนี้กตัญญูแบบนี้ดูแลตาดูแลแม่แบบนี้รู้จักเก็บรู้จักกำทำตัวเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ จ้าตา แล้วว่าแต่ว่า ยายจวบเขามาพูดทำบ้าอะไรจ๊ะเนี่ย ช่างมันลูกไม่ต้องไปสนใจเลย ว่าแต่ว่าหวึงอิจฉาเขาหรือเปล่าล่ะลูกที่เขาได้เรียนสูงๆอ่ะ ไม่หรอกจ้าตา วึงไม่อิจฉาหรอกมันเป็นวาสนาเขาวาสนาเราได้เท่านี้ วึงอิจฉาเขาไปก็เท่านั้นแหละเขาสิสมควรจะอิจฉาวึง อ้าว ทำไมเขาต้องอิจฉาหวึงด้วยล่ะลูก ก็ต้องอิจฉาหวึงสิจ๊ะหวึงอ่ะมีตาที่ดีมีแม่ที่ดีหวึงมีครอบครัวที่ดีหวึงทำงานกลับบ้านมาหวึงก็มีความสุขทุกวันด้วยใครจะมีความสุขเท่าหวึงคะตามีความสุขขนาดเนี้ยคนอื่นต้องอิจฉาหวึงไม่ใช่ให้หวึงอิจฉาเขานะจ๊ะตา โอ้ยลูกเอ้ยดีจริงๆนะลูกนะเอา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 เป็นคนดีแบบนี้ตลอดไปนะลูกจ้าตา และแล้วเรื่องราวของเพื่อนๆบ้าน เรื่องราวของลูกหลานที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับหวึงก็ได้ข้อยุติลงครับท่านผู้ฟังและข้อยุตินั้นมันช่างตรงกับเรื่องที่ลุงหวัดแกได้ทายเอาไว้เลยเพราะว่าเด็กบางคนที่เรียนจบ ก็มีหลานยายจวบ ลูกตะกล้วยหลานตาจรเป็นต้นไอ้คนพวกนี้หลังจากที่เรียนจบก็ได้ดิบได้ดีมีงานมีการทำอย่างไม่น้อยหน้าใครจริงๆอย่างที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาได้พูดเอาไว้ แต่ว่ามันเสียตรงที่คนเหล่านั้นหลังจากได้ดิบได้ดีแล้วกลับลืมพ่อลืมแม่ลืมปู่ย่าตายายกลับไปตั้งรกรากอยู่ที่กรุงเทพกรุงไทยไม่ได้กลับมาดูดำดูดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเลย จนสร้างความน้อยอกน้อยใจให้กับคนเหล่านั้นเป็นอย่างมาก และสุดท้ายคนเหล่านั้นก็ได้หันกลับมามองอีหวึง อีหวึงที่ได้เรียนจบเพียงแค่ชั้นป หก อีหวึงที่เป็นแค่แม่ค้าขายผักแต่กลับให้ความกตัญญูกตเวทิตาต่อตา และก็แม่ที่มีสติไม่สมประกอบเลี้ยงดูแม่เลี้ยงดูตาอย่างมีความสุขไม่ได้น้อยหน้าใครเลย และก็ดูเหมือนว่าชีวิตของครอบครัวของวึง ก็คงจะเหมือนกับฟ้าหลังฝนครับท่านผู้ฟัง เมื่อวันหนึ่งคุณมานพ ลูกชายของกำนันเกิดคิดสำนึกผิดยังไงก็ไม่ทราบ แกมาสารภาพกับตวัด เออ พ่อครับ ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพ่อครับ โอ้คุณมานพใจเย็นๆมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมโอ้อย่าเรียกผมว่าพ่อเลยครับขี้กากจะกินหัวผมชาวไร่ชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอย่าให้เกียรติของคุณมานพเศรษฐีอันดับต้นๆของจังหวัดต้องลดตัวลงมากราบมากรานผมเลยครับคุณมานพ เออคุณพ่อครับ ให้โอกาสผมกราบคุณพ่อเถอะครับ ผมสำนึกผิดจริงๆครับคุณพ่อ เออคุณมานพ คุณมีอะไรอยากจะบอกผมหรือเปล่า ครับพ่อผมมีอะไรอยากจะบอกพ่อครับ แต่ก่อนที่ผมจะสารภาพผิด พ่อช่วยเรียกผมว่าลูกก่อนได้ไหมครับ ได้ลูก พ่อเรียกลูกว่าลูกก็ได้ เอามีอะไรก็ว่ามาลูก พ่อครับ ผมมานพลูกชายกำนัน ใครๆก็รู้ว่าผมเป็นเศรษฐีระดับจังหวัด แต่ว่าผมเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดมาครับพ่อ ไม่รู้ว่าความผิดพลาดนี้จะให้อภัยได้หรือเปล่า ทำไมเหรอลูก พ่อครับ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะผมได้ขืนใจ เออผม ผมได้ขืนใจจิ๋วครับพ่อ ฮะ จริงหรือเนี่ยคุณมานพ จริงครับพ่อ นี่แหละครับ ตราบาปที่ฝังอยู่ในใจผม ผมคิดถึงเรื่องนี้ทีไร ผมก็เจ็บปวดใจทุกครั้งครับพ่อ แม้แต่คุณพ่อของผมจะหาผู้หญิงที่มีหน้ามีตาทัดเทียมกันมาให้ผมแต่งงาน ผมก็แต่งกับเขาไม่ได้ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมรู้สึก ทุกครั้งที่ผมคิดถึงหน้าของจิ๋ว ผมก็ห่อเหี่ยวใจ แล้วก็ไม่มีความสุขอีกเลยครับพ่อ ผมมาวันนี้เพราะผมสำนึกผิดครับ พ่อครับ ผมอยากจะพาจิ๋วไปอยู่ด้วยครับ แล้วก็อยากจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่า จิ๋วคือเมียของผม พ่อคือพ่อตาของผม แล้ววึงก็คือลูกแท้ๆของผมครับพ่อ โอ้ สวรรค์ทรงโปรด แอปแป้ปฏิกี นี่แหละคุณมานพเอ้ย ไม่ใช่ ลูกมานพลูกรู้หรือเปล่า ว่าสมัยเด็กๆอ่ะ อีวึงเนี่ย มันเคยพูดกับพ่อตั้งนานแล้วนะลูก ว่าคุณมานพเนี่ย ใช่พ่อเขาหรือเปล่า ชาวบ้านเขาบอกว่าหน้าตาละไม้คล้ายกันเหลือเกิน แต่ว่าพ่ออ่ะด้วยความที่ศักดิ์ศรีความเป็นคนมันต้อยต่ำเหลือเกินลูก ไม่อยากให้หลานคิดไปไกลเกินฝันเกินเอื้อมนะลูกมานพโธ่และแล้วความจริงมันก็คือความจริงเหมือนอย่างที่ครูปรีชาพูดไว้เลย โอ้ลูกเอ้ย พ่อดีใจจริงๆ ครับพ่อ ถ้าอย่างนั้น เออไม่รู้ว่าวึงอยู่ที่ไหนครับพ่อ วึงอยู่ในห้อง ขายของเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองลูก คงจะเหนื่อยก็มั้ง วึงเอ้ยวึง วึงลูกจ๋าตา ตามีอะไรเหรอจ๊ะ วึง คุณมานพมาหานะลูก คุณมานพเขามีเรื่องอยากจะพูดด้วย แต่หลังจากที่ลุงหวัดพูดจบ ก็ปรากฏว่าคุณมานพก็โผล่ตัวดึงตัววึงเข้ามากอดในอ้อมอก วึง พ่อขอโทษนะลูก พ่อทำผิดพลาดกับลูกกับแม่เยอะเหลือเกิน ให้อภัยพ่อนะลูกนะ วึง ไปอยู่ด้วยกันนะลูก พาตาพาแม่ไปอยู่ที่บ้านหลังใหญ่กับพ่อนะลูกนะ ตาคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย วึง หลานรัก คุณมานพที่วึงเข้าใจตลอดมาว่าเขาคือพ่อของวึงอ่ะ เขาเป็นพ่อของวึงจริงๆนะลูกนะ พ่อ พ่อเป็นพ่อของหนูจริงๆเหรอคะ ใช่แล้วลูกวึงไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูกนะ ค่ะคุณพ่อ แล้วเราจะพาคุณตา พาแม่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่บ้านของคุณพ่อใช่ไหมคะ ใช่ลูก เราจะไปสร้างชีวิตใหม่กันที่นั่น ชีวิตของเราที่เหลือทุกคนจะมีความสุขนะลูกนะวึง ค่ะคุณพ่อ และหลังจากที่รักเข้าใจในรัก ความหวังที่ลิบหลี่ของลุงหวัดที่แกรอมานานแสนนาน ว่าก่อนที่แกจะตาย แกอยากเห็นลูกสาวที่สติไม่สมประกอบของแก อยากเห็นวึงหลานสาวที่เต็มไปด้วยความกตัญญูกตเวทิตาของแก เต็มไปด้วยความสุขและความสมหวังในชีวิตก็มาถึง แกคงจะตายตาหลับแล้วครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าต่อไปนี้ชีวิตที่เหลืออยู่ของทุกๆคนจะเต็มไปด้วยความสุข เพราะว่ากำนันพ่อของคุณมานพนั้นเรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของจังหวัดเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้แกก็เสียชีวิตไปแล้ว คุณมานพเป็นเพียงลูกชายคนเดียวของแก ทรัพย์สินสมบัติพัสถานทุกอย่างตกเป็นของคุณมานพโดยสิ้นเชิงครับ และหลังจากที่วึงแม่จิ๋วแล้วก็ตวัดเดินทางมาอาศัยที่บ้านของคุณมานพ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ชาวบ้านชาวช่องทุกๆคนให้เกียรติ ไม่มีใครกลับไปเรียกวึงว่าอีวึงอีกแล้ว และทุกๆคนก็เรียกเธอว่าคุณวึง และคุณวึงคนนี้แหละครับ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวบ้าน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุตรหลาน ที่มีความรักและความกตัญญูกตเวทิตาให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนที่มีความกตัญญูกตเวทิตานี้ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ครับท่านผู้ฟัง และคนประเภทนี้ชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยความสุข จะมีแต่ความสุข ความสำเร็จในชีวิต ทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จสมปรารถนาทุกๆประการ เพราะความกตัญญูกตเวทิตา เป็นเครื่องหมายของคนดี และเป็นเกราะที่คุ้มครองเฉพาะคนดีเท่านั้นครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ